What What do you do? I'm a teacher.
I'm a teacher. I'm a teacher.
I'm a teacher.
มัสซีนาบอนมัสซีนาบอน
มัดซีนาบอนมัดซีนาบอน
นี่แหละสิ่งที่ผมพบเจอทุกวัน
เราก็เป็นเหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าเกิดจะถามว่าที่มาว่าเฮ้ยทำไมพี่จอยพูดไม่รู้เรื่องอ่ะนี่แหละ ดูดู
I'm a teacher. I'm a teacher. เอาไม่เคยดูเหรอ
วันนี้จะไปไหน
วันนี้ไปบ้านไปถ่าย unbox ของแม่ค้าใน ไอ จี ที่แบบขายไม่ค่อยออกแล้วเรารีวิวให้อะไรอย่างนี้
อ่า
พวกเสื้อผ้าของกุ๊กกิ๊กโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
อ่าก็คือพี่จิ๋วเขาทำเป็นเหมือนสตูดิโอถ่ายงานเวลาถ่ายงานอะไรพี่จิ๋วเขาก็จะไปถ่ายที่บ้านนะครับถ้าเกิดใครตาม ไอ จี พี่จิ๋วก็นั่นแหละที่เห็นนะหรือว่าใครไม่เคยไป ไอ จี พี่จิ๋วก็เข้าไปที่ Instagram จี จี จุด จี อีโออาร์จี
ไม่ใช่ละอันนั้น
ไอ อี
ไม่ใช่
โอ้เมื่อคืนคำพูดแม่อิดกับอิดเนี่ยโอ้โหกระแทกใจมันไส้เลยอ่ะมันไส้เลยมันคือสิ่งที่เราคิดแล้วเราแบบเออไม่รู้จะพูดยังไงแต่ว่าแม่กับอิดพูดได้แบบ เออกินข้าวดีกว่าเอ้ยที่รักจะเอากาแฟไหม
เอาสินี่ไงรออยู่นี่ไง
เอาจัดไป ส่วนข้าวของเราก็คือเอ่ออนามัยพี่จอร์จนี่แทบจะเป็นลูกค้าแบบ วี ไอ พี แล้วสุดยอดเลยทำกาแฟให้พี่จิ๋วก่อนดีกว่าพี่จิ๋วจะได้ออกไปทำงานส่วนพี่จอร์จจริงๆวันนี้เรามีนัดถ่ายงานครับแต่ว่าพี่ทิพย์เพิ่งไปฉีดวัคซีนมาแล้วไข้ขึ้นก็เลย cancel ก่อนซึ่งก็ขอบคุณพระเจ้ามากเพราะว่าร่างเราก็รู้สึกว่าร่างเราจะสลายเช่นกันอ่ะทำกาแฟให้พี่จิ๋วก่อน
เอ้ย สวัสดีครับสวัสดีตอนเช้าครับ
สวัสดีครับ
เอาอะไรมาให้เอ่ย
เอาเบอร์เกอร์มาให้ครับ
เป็นเบอร์เกอร์ครับมือ
ใช่ครับตั้งแต่ขนมปังแตงกวาดองเนื้อหมักเองหมดเลยครับ
โอ้โห ทำขนมปังเองด้วย
ใช่ครับ
สุดยอดขอบคุณครับอันนี้มีให้จอร์จด้วยใช่ไหม
ครับทำทุกวันเลย มีมีเนื้อสองหมูหนึ่งครับเอามาให้ชิม
ร้านร้านชื่อร้านชื่อ
ชื่อร้านโกริโทสครับตามเสื้อเลยครับพี่
ตามเชื่อเลย โอ้ นี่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 ไปตำกันได้ เดี๋ยวกินเลยแล้วกัน
ครับ
เดี๋ยวต้องแว้นไปให้จอร์จแทน ขอบคุณมากครับ รักษาสุขภาพนะ
ครับ
ดีครับ รีวิวเลย มื้อแรกของวัน เบอร์เกอร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ homemade รสชาติจะเป็นยังไงนะ ว้าว นี่ นี่ ดูดี ดูดี อืม อืม อืมนี่แหละ รสชาติ homemade อืมดูเนื้อข้างในครับ อืม อยากกินเนื้อมาหลายวัน เนื้อเนี่ยพอมันเป็น homemade แล้วมันแบบกลิ่นหรืออะไรมันออกนะ รสชาติจะ base ไปทางหวานนะครับ กลิ่นเนื้อมาเต็มผักนี่แบบดีมากผักสดเลย แล้วก็อาซอสจะค่อนข้างหวานหน่อยนะครับสำหรับใครที่ไม่ชอบหวานอาจจะต้องลอง mention ไปทางร้านนะ ไม่แน่ใจว่ามีซอสรสชาติอื่นหรือเปล่า อืม อืมแต่แบบวัตถุดิบแต่แบบอะไรแบบมันดีอ่ะ เนื้อหอมเลยอ่ะ ดูดิ ดูสีเนื้อดิ อือหือ เยี่ยม ใครสนใจไปตามกันได้ครับ โอ้ happy ขอบคุณครับ
มาแล้วมาแล้ว เทแบบช้าๆ ได้แค่นี้แหละได้จุกแค่นี้แหละเดี๋ยวหกหกแล้วโดนคนอื่นเหรอหอมไหมหอมไหมดมนี้ลองลองลองดมลองดม หอมอยู่นะ โอ้โห ร้องเสียงอะไรลูกเอ้ยนี่โอ้โหอยู่ตรงนี้พอดีอยากจะเล่าให้ฟังคือตอนนี้เว้ยพี่ยอดลงน้ำหนักข้างขวาไม่ค่อยได้เหตุก็เพราะว่านี่ไอ้ขอบประตูนี้ขอบประตูตรงนี้เดี๋ยวต้องเล่าแบบอธิบายให้เป็นภาพเดี๋ยววาดรูปให้ดูคือเมื่อวานมันจะมีเก้าอี้เพราะว่าพี่ไม้อ่ะเขาจะต้องยืนบนเก้าอี้ภาพมันจะได้เป็นกดลงมาทีนี้เรื่องก็คือว่าอันนี้คือขอบประตูอันนี้คือขอบเก้าอี้นี่คือตีนพี่ไม้อ่านี่ตีนพี่จอร์จอ่าพี่จอร์จจะทำการเดินเพื่อให้ทะลุประตูตรงนี้ออกไปทีนี้กระดาษอ้าวกูวาดโอ้ส้นเท้าของเราเนี่ยคุณผู้ชมนี่คือเท้าเราใช่ไหมครับคนเราเนี่ยมันจะมีตาตุ่มอยู่ตรงนี้สองด้านมึงก้มลงไปดูเท้ามึงเองก็ได้เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยเว้ยที่พอตีนนั้นเลื่อนมาตาตุ่มพี่จอร์จโดนตรงนี้ พอตาตุ่มเราโดนกระแทกเราทำไงเราชักตีนหลบปุ๊บตาตุ่มอันใหญ่เข้าตรงนี้แบบโอ้โหบิ๊กแบงอะบึ้มจะมีสักกี่ครั้งในชีวิตที่ตาตุ่มกระแทกสองด้านพร้อมๆกันวันนี้ตื่นมาเดินไม่ได้เจ็บตีนโอ้ my god เข้าใจกันเปล่าวะกูสามารถอธิบายด้วยภาพให้มันรู้เรื่องได้ไหมนี่ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจกินข้าวดีกว่าอิสระได้กินเบอร์เกอร์น่ากินจังเลยนะได้ข่าวว่าเดี๋ยวอิสระจะเอาเบอร์เกอร์มาให้แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวฝากอิสระคอมเมนต์ไปให้นะ brand ambassador กูจริงแต่งตั้งตัวเองไม่ได้ถามเขาสักคำแห่งร้านก๋วยเตี๋ยวอนามัยป้อนคนดูต้องคำใหญ่ๆนี่คำใหญ่ๆไปอ่า อืมรสชาติเยี่ยมมีคนบอกว่าเมื่อไหร่พี่จอร์จจะเลิกกินไปพูดไปสักทีกราบขออภัยจริงๆว่ามึงบางทีเราก็แบบย่นมันลงไงรีบกินรีบพูดให้มันไปขัดใจใครกราบขออภัยจะปรับปรุงตัวอีกสักคำหนึ่งแล้วกันเนาะ <laughs> สรุปคำนี้กูเคี้ยวปุ๊บพูดเลย <laughs> เอาพร้อมกัน อืมก็นั่นจะพูดอีกแล้วกูนั่นพูดแล้วเรียบร้อยจะผกหมูนุ่มชิบหาย <laughs> เฮ้ยขออนุญาตกินข้าวก่อนนะครับวันนี้พี่จอร์จก็คงพักร่างสลายอยู่บ้านครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีได้พักผ่อนบ้างแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนก็ Black Friday
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยทำอุปกรณ์อะไรวะ
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเอาเบอร์เกอร์มาให้เหรอ
ใช่แล้ว
โอ้สุดยอดเลย
วางไว้ให้ข้างล่างแล้วนะ
กำลังลังเลเลยว่าเฮ้ยหรือว่าเราต้องไปเอาวะ
เออ
เออ
<laughs> มึงอะไร
ไอเครื่อง oximeter อะไอ
มึงไม่ได้เล่าในสัปดาห์นี้หว่า
ไม่เล่ากูไม่เล่า
คืออิสระมอบหมายภารกิจหนึ่งให้จอร์จไปเพราะว่าที่บ้านจอร์จเนี่ยมีญาติญาติเป็นหมอเยอะก็เลยให้ไปหา oxidator มา
ใช่ใช่ไปหามาได้แล้วได้ของวันที่ยี่สิบห้าแล้วเดี๋ยวเอาไปให้
ไหน ก็นั่นแหละประมาณนี้
ที่เปิดประตูไม่ใช่อะไรเชิญออก
อะ
<laughs> เอาเล่น
ทำไมวะ
เฮ้ยไฟมันส้มเลยเปลี่ยนเปลี่ยนไฟก่อน
มาเอ๊ะเอ๊ะ
ไฟมันค่อยหายต้มหน่อย
เอ๊ะ
เฮ้ยพี่จอต้องลงไปกินยาพอดีเลยเอออิสระมาดีเลยวะ
วันนี้เกิดอะไรขึ้นกับฟรีทริปนะวันนี้เราแผนล่มหมดเลยเล่าให้ฟังนะใช่ไหม
วันนี้ เออเล่าไปอย่างวะกูเบลอร์มากมึงวันเนี้ยกูหลอนมากเพราะว่าเออกูนอนตื่นทุกชั่วโมงครึ่งเพราะว่ากูปวด
อ่าอ่าอ่าน่าจะน่าจะมีอาการ
เออกูภาวนาให้แบบเฮ้ยขอร้องตื่นมา cancel เถอะวะตื่นมาดูไลน์ล่ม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 
ไอ้เหี้ยมึงต้อง replay ไอ้เจมึงต้อง replay
ก็ดีได้อยู่บ้านนั่งเฉยๆ
เอาไปหาเหมียวมาแล้ว
โอ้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 คึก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 เจอเพื่อนเจอเพื่อนเจอเพื่อนโอ้ยคึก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 จริงๆ โอ้ยโอ้โหหยามหยามหยามเยี่ยวใส่หน้าหยามอืมหยามทินโก้มึงหยามเขามากเยี่ยวใส่หน้าบ้านเขาเลยเยี่ยวใส่หน้าเขาด้วยตึ๊ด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  สวัสดีครับพี่ตี้ เย่มาแจกของครับมาดูพี่พึ่งของเราแจกของสวัสดีครับพี่พึ่ง
หรือว่าตรงนี้ก็ได้ไหมคะ
อันนี้ทำอะไรครับผม
เอาขนมมาบริจาค
ให้น้องๆเด็กๆลองหาทำก่อนนะแป๊บหนึ่งเอ้าเอ้า
ใช่ใช่
เอ้าฝาแฝดตัวไหนตัวจริง อดออกมาเล่นนะเราอะ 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 โอ้โหตัวนี้ทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะลูก โอ้ยทำไมเสียงเป็นอย่างนั้นนะลูก โอ้ย โอ้ยฉีดวัคซีนโอ้ยทำตัวเหมือนกันเลย ทำตัวเหมือนกันเลยอันนี้ไอเดียใครครับพี่พึ่งที่มาที่มูลนิธิศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยใช่ไหมเออ
ไอเดีย เออ เอาจริงๆมันมีประวัตินะพี่รู้จักที่นี่เพราะว่าน้องอีซาที่เสียชีวิตจากทหารยิงตอนปีห้าสามอะค่ะ
หรอ อืม อืมอืม
น้องอายุแค่สิบสามมั้งตอนนั้นก็น้องก็อยู่ที่นี่
อืม อ๋อ
เป็นเด็กกำพร้าอยู่ที่นี่พี่เลยจะรู้จักที่นี่
ที่มาที่ไปดูดูแบบ dark จังเลยเนาะเออนี่ครับตรงนี้ก็จะมีอ่าเป็นบ้านเด็กกำพร้า นะครับ
คนไม่ค่อยรู้นะเว้ย
เออเพราะเข้ามาแบบภูผมดูดูตึกสิครับเหมือนสกาล่าพวกเราเขาเหมือนสกาล่าเลยเออสวยสวยสวย
ใช่ เสร็จภารกิจแล้ว
เสร็จภารกิจแล้วเหรอเมื่อกี้อิสระมาคุยไว้อยู่ว่าเผื่อจะเอา rapid test มา drop ไว้ให้ที่นี่ด้วยเพราะที่นี่ก็ทางผู้บริหารเขาก็มี
อืม
contact เกี่ยวกับเทคนิคการแพทย์เหมือนกันเผื่อเขาจะได้จัดกระจายให้กับชุมชนตรงแถบนี้เหมือนกัน
อ่า ใช่
ดีลไว้แล้วดีลไว้แล้วตอนนี้เป็นนัก deal swab เหมือนนักดีลยาคนดีลยาหาที่กระจายของก่อนฮะ
แจกแล้ว
แต่เราก็ว่าทำไมโซเฟียใช้ให้เรามาโซเฟียใช้ให้เรามารับน้องดาด้ากลับไปที่สวนให้อิสระแบบมามาเออมาทำอะไรวะของบริจาคมีแค่นี้เออให้นึกว่าทำอะไรนึกว่าแจกนึกว่าอะไรอ๋อเปล่าให้มารับโอเคครับแต่ก็ไม่เป็นไรดียังดีที่ว่าได้ได้ดิวโอ้ยอันนี้ก็ได้มาเจอญาตินะ โอ้ยดูร้อง
น่ารัก อยากเล่นแล้วแหละปะ
เพื่อนใหม่จ้าเมื่อกี้ตัวเท่ามันเลยจริงเหรอ
ใช่ใช่
ใช่
แล้วมันเล่นด้วยกันไหม
เราไปรับมานี่เอง
ไม่ใช่
ดู
ก็ขากลับมาแล้วก็ติดน้องมาด้วย
มีแผนร้าย
อุ้ยมาแต่ไปทำงานมาเหรอ
มีแผนร้ายอะเราอะ
แผนอะไรไม่ใช่แผนซะหน่อยเนาะมาแต่นะ
วันนี้มีของเด็ดครับนี่ครับของจากร้านแอดฮอกนะครับคือร้านนี้ดีกีไม่ธรรมดาเขามาบริจาคอาหารให้ที่มูลนิธิเสร็จแล้วเราก็เลยได้คุยกันเขาก็เลยส่งอันนี้มาให้เรากินเชฟนะครับระดับผู้พิชิตกระทะเหล็กเชฟแท็บนะครับร้านนี้เลยเมนูที่เขาส่งมาให้ครับเป็น Delivery ในร้านเขามี Delivery อยู่สองเมนูเท่านั้นนะครับอันนี้เป็นเป็ดกรอบกะเพรานี่ก่อนต้องโรยก่อนหน้าตานี่ดูดีมากเลยนะจานหนึ่งแล้วได้กินแบบฝีมือระดับเชฟนี่ด้วยราคาสองร้อยผมรู้สึกว่าคุ้มนะคุ้มมากโอ้โห โอ้โห ป่ะ ดูข้างหน้าก็รู้แล้วอร่อยเครื่องถึงโอ้ทุกอย่างดีปกติร้านนี้นะครับเป็นแบบ fine dining เนาะเขาก็จะไม่มีเมนูพิเศษอย่างนี้มาก็รีบไปหาโดนกันนะครับไปหาตำกันสั่งได้เลยที่ไลน์ชื่อร้านเลยนะครับ แอท ฮอป บี เค เค ไปหาตำกันก่อนที่แบบพอหมดช่วงนี้แล้วเขาอาจจะหยุดขายเมนูนี้ไปก็ได้นะครับโอ้ดีนี่นี่ต้องคำนี้เลยมีไข่แดงด้วยอืม อืมต้องเอาไปให้จอร์จแล้วว่ะเดี๋ยวยอมยอมแว้นเบรกรอบแล้วกันสองร้อยสี่สิบห้าโอ้โหคุ้มข้าวมันกะเพราเป็ดกรอบนะครับข้าวนี้ก็เป็นข้าวมันนะฮะ โอ้โหมีอีกเมนูนึงครับที่เขาให้มานะฮะเป็นของหวานไม่รู้อะไรเหมือนกันฮะแต่แบบโอ้โหรสชาติกะเพรามันยังติดปากอยู่เลยหอมมากเครื่องถึงมากดีมากเลยอ่ะชิมนี้ครับค่อยตักดูมันเป็นอะไรยังกินไม่เสร็จนะแต่อยากกินอันนี้เห็นแล้วอยากกินก่อนอู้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  อู้อู้ เหมือนเป็นไส้โมจิหรืออะไรสักอย่างข้างในนะฮะ อืม อืม
มีความสุขมีความสุข
ต้องตำว่ะอร่อยมากแม่แม่กินอุ้ยอุ้ยมันไหลออกมาแล้วมันไหลออกมาแล้วมันไหลออกมาแล้ว
เป็นลาวาเลยนะเนี่ย
ใช้ช้อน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  ใช้ช้อน
ไม่เป็นไรลองชิมๆอืมเป็นช็อกโกแลตเนี่ย
แม่ต้องกินคำใหญ่ มีกลิ่นกล้วยมีกลิ่นช็อกโกแลตแล้วแบบแป้งมันดีมากแม่
ใช่
ตักคำใหญ่ๆเราก็แนะนำสิ่งที่ดีให้แม่เนาะเออวิธีกินที่มันอร่อย
นี่นะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยว หนึบกำลังดีนุ่มและกลิ่น
นุ่มหนุบแล้วก็กลิ่นทั้งกล้วยผสมกับช็อกโกแลตเข้ากันได้อย่างอร่อยมากอะค่ะไม่มีคำอื่น
นอกจากคำว่า
อร่อย
อ่ะพี่น้อยกินแล้วครับพี่น้อย อร่อยไหมกะเพรา
อร่อยกะเพราเป็ดพี่น้อยชอบกินกะเพราเป็ด
ไปครับไปตำกันได้ของดีจริง
จะมีเพื่อนที่ไหนดีให้มาขนาดนี้วันหนึ่งมาบ้านกูสองรอบ
อันนี้เขา chef's table ไง
คิดถึงกันได้ขนาด
เรากินเราก็อยากให้เพื่อนกินไง
แชร์ประสบการณ์
ใช่
นี่แลกกันเอาไก่ดำกลับไปฝากไปให้แม่
ซุปไก่ดำตุ๋นยาจีนเพื่อบำรุงพละกำลังให้คุณแม่
แม่ไม่กินไก่
แม่ไม่กินไก่
อิสระกินแล้วกัน
แค่ชื่นชมเพื่อนเอ้เพื่อนมาหาสองรอบ สุดยอดนี่พี่จอนมีเมนูมาแนะนำมีคนเขาส่งมาให้บำรุงกำลังวังชาซุปไก่ดำนี่คือโอสคูอาหารเครื่องยาจีนอะ
อ่ะจีน เออ
มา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 พามาซิมชื่อว่าร้านเทียนหวังซุปเขาบอกว่าอันเนี้ยคือคิดค้นสูตรอะร่วมกันกับแพทย์จีนจริงๆด้วยนะพี่จอร์จเนี่ยไม่ชินกับการกินซุปไก่สักเท่าไหร่มาดูเครื่ององค์ทรงเครื่องก่อนนะนี่ให้ดูร้านนี้ไก่เขาจะมาเป็นชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลย
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่
เอาเหรอ อันนี้ไม่ใช่ไก่เหรอ
เออ อีกอันหนึ่ง
เอาเหรอเอาเหรอ
ใช่ ไก่ดำต้องสีดำ
อ๋อนี่นี่นี่
นี่ได้
นี่คือดีต่อสุขภาพเขาใช่ไหม
บำรุงท่านชายได้ด้วย
เฮ้ยเรียกพี่ว่าท่านเหรอ
คุณท่านจอร์จ
เฮ้ย
เอ้า กินอันนี้มันก็ต้องเป็นท่านแล้วนะ
ก็เหรอ
เออ
โอ้นี่ไหนบำรุงร่างกายให้แข็งแรงเพิ่มพลังยามอ่อนเพลียหรือว่านอนน้อยช่วยสร้างภูมิคุ้มกันแล้วก็กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตมีสารต้านอนุมูลอิสระแต่ว่าเมื่อกี้ให้อิสระไปด้วยนะ
ต้านอิสระไม่ไหว
อืม เออว่ะอันนี้ไม่บอกว่าเป็นซุปยาก็ไม่เชื่อนะ
จริงเหรอ
คือไม่รู้นะคือกินได้นะ
มันกลมกล่อมเลยเหรอ
ใช่มันกลมกล่อมนะรสจะติดนิดๆจะเป็นกลิ่นเยอะรสชาติไม่ได้หนักกินได้แบบซดซดกับข้าวได้เลยอารมณ์มันจะคล้ายๆกับแบบว่าเรากินพวกซุปรากบัวหรือว่าซุปแบบเยื่อไผ่แล้วพี่เหมือนไม่เคยกินไก่ดำเลยนะพี่เคยกินแต่ไก่ทอดนะ คือไก่ดำความ Amazing แรกคือเหมือนทูน่า feeling เหมือนกินแบบเนื้อเนื้อปลาซาดีนเนื้อปลาแบบเนื้อปลาทูน่า อืมไม่ขมเลยไม่ขมเลยการันตี
ฉันเกลียดนิ้วแก
อืมอันนี้พวกพวกรากหรืออะไรอ่ะมันคือ
กินได้ไหม
เออมันเหมือนมัน
เหมือนเป็นผักเหมือนเป็นไชเท้าเหรอ
เหมือนมันเป็นรากอะไรที่ไหนสัมผัสเหมือนกินมันเลยใครรู้บอกพี่จอร์จหน่อยที่แรกพี่จอร์จกัดเข้าไปคือพี่จอร์จคิดว่ามันคือไฉโป๊ มันโคตรเหมือนไฉโป๊
ใช่
แต่เอ้ยเรากินน้ำอ่ะเราไอ้นี่แล้วเราปฏิเสธไฉโป๊ไปแล้วเพราะว่ามันไม่มีรสไฉโป๊หรือว่ากินไฉโป๊อยู่ในน้ำแต่โดยรวมก็คือถือว่าสั่งให้พ่อให้แม่กินดีนะเพราะว่ารสชาติกินง่ายมาก add ไลน์ Official Account ได้ที่ แอทเทียนหวังซุปตามนี้เลยหรือจะเข้าไปดูโปรโมชั่นของร้านก็คือนี่เลยครับ Instagram ชื่อเดียวกันเลยเทียนหวังซุปนะครับ
แบบสั่งแล้วไปฝากแล้วเขียนการ์ดให้ได้ด้วยนะ
เออเออใช่ใช่ใช่ custom card ให้ได้ด้วยลองดู
นี่แพ็กเกจเป็นแบบนี้
ใช่จ้ะทีนี้แถมอิสระกับคุณแม่อิสระบอกว่าได้ยินเสียงโทรศัพท์มาเลยไอ้ยินโทรมาจอร์จเดี๋ยวกูเอาเป็ดเข้าไปให้กูแบบเฮ้ยมึงมาแล้วมึงจะมาอีกทำไมได้ยินเสียงแว่วมาเลยแม่บอกเอาไปให้จอร์จ <laughs> ขอบคุณครับแม่มันคืออารมณ์ที่เวลาเราเจอของอร่อยมากๆอ่ะแล้วเราต้องแบบส่งต่อเนาะอิสระบอกว่าให้ถ่าย react มาสักหนึ่งทีโอ้โหดูปริมาณพริก Oh my
ดูหน้า
god I'm scared now
ปริมาณพริก
โอ้พี่ไม่รอรีไปละแบบแมนแมน โอ้โหอร่อยจริงโอ้โหอร่อยมากแต่เผ็ดมากอือหือนี่คือกะเพราที่เปรียบดั่งรถแข่งที่สุดในทั้งชีวิตพี่เลยคือรสชาติมันมาแบบ แบบ ติดเทอร์โบขึ้นมาเลยอะเพียงแต่ว่าปกติเนี่ยเผ็ดเต็มสิบนี่คือทั้งครอบจักรวาลความเผ็ดแล้วนะพี่จอร์จเนี่ยจะกินความเผ็ดอยู่ที่ระดับประมาณหนึ่งครึ่งถึงสองก็คือกินส้มตำใส่พริกได้กินต้มยำกุ้งกินอะไรได้อันนี้คือประมาณระดับสามครึ่ง
คือเผ็ด
เผ็ด
แต่อร่อย
อร่อยจริงอร่อยจริงอุ้ยร้อนเลยเฮ้ see you tomorrow นะครับกินน้ำก่อน Have a good day.